HANA DUL SET
น่า ดูเซ็ตเฮสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับวุ้นนะคะ วันนี้นะคะจะมา unbox I Pad Gen เก้า ค่ะ นะคะ iPad Gen เก้า นี่ นี่เลย แต่อาจจะไม่ได้เป็น unbox แบบแกะมาจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าเราเช็คเครื่องตอนอยู่ที่ศูนย์ว่ามีอะไรเสียหายไหมจะได้เปลี่ยนนะตอนนั้น แล้วก็อีกอย่างคือเราไปติดฟิล์มเพิ่มมานะคะ ก็เรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะ ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะ ตัวนี้นะคะที่ซื้อมาเป็น หกสิบสี่ กิกค่ะ แบบ Wi-Fi เนาะ เป็นสี silver ค่ะ สีเงินนะคะ กล่องก็จะมี serial number ปกติ เห็นไหมอ่ะ พอจะเห็นกันไหมเอ่ย แสงสว่างมากนะ มี serial number นะคะ แล้วก็เปิดมา จะเจอตัวเครื่องเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะ นี่ก็จะประมาณนี้ นี่น้องก็เป็นสีเงินนะคะ มีกล้องเดียวนะคะ แล้วก็มีข้างหน้าปกติเนาะ ค่ะ แล้วเรามาดูก่อนนะคะ ในกล่องมีอะไรกันบ้าง ก็มีคู่มือการใช้ค่ะ ปกตินะ ก็มีมีเอกสารนะคะ จากในซองค่ะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ มีใส่ชาร์จให้นะคะ ยังไม่เป็น Type C นะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีหัวนะคะ มีหัว มีสายชาร์จนะ ปกติค่ะ หมดแล้วค่ะ แค่นี้เลยของน้อง มาแค่นี้หมดเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้ใช้ได้แค่ Wi-Fi นะคะ ไม่สามารถใส่ซิมได้ค่ะ ก็คือขอเล่า story นิดนึงก็คือว่าตอนไปหาซื้อหาซื้อยากแบบมากของมากที่สุด ถามกี่ช็อปกี่ช็อป เออสินค้าหมดสินค้าหมดแล้วแล้วถามว่าสินค้าจะเข้าตอนไหนอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ เพราะว่าต้องรอสินค้ามาทางเป็นล็อตแล้วก็ส่งตามผู้สั่งจอง แต่เราอยากได้เลย แล้วก็เลยแบบตามหาน้องจนได้ค่ะ ลองสู้ๆนะคะทุกคน ลองหาดูค่ะ อันนี้เราซื้อที่ศูนย์ ดี แท็ก นะคะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อติดโปรค่ะ ส่วนใหญ่ ดี แท็ก จะมีเกือบที่เราไปถามน่าจะมีเกือบทุกที่เลยนะคะ ลองไปถามดูนะ ก็บางบางเครือข่ายนะคะ ก็จะมีโปรที่ลดแตกต่างกันไป ลองไปศึกษาดู เพราะว่าจะได้ราคาที่ถูกกว่าเครื่องที่แบบเป็นเครื่องเปล่า แต่ของมันหายาก บางทีต้องรอแต่แบบเราไม่เราไม่พร้อม <laughs> เราไม่พร้อมที่จะรอประมาณนั้นอ่ะ เราไม่พร้อมที่จะรอเราก็เลยแบบ เออเอามาเลยดีกว่าเนาะ นี่ค่ะน้องประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู คือคือเครื่องของเราอ่ะเปิดมาแล้วไง แล้วเราก็เล่นนู่นนี่นั่นสำหรับที่ลองใช้เองนะคะ ก็รู้สึกว่า กล้องหน้าชัดค่ะ เหมือนตามที่ก็ก็ก่อนที่จะซื้อก็ดูรีวิวหลาย ๆ ที่ว่าแบบกล้องหน้าชัดก็ชัดชัดจริงค่ะชัด กล้องหลังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เขาบอกว่าไม่ได้อัปเดตตั้งแต่ Gen ห้าเนาะเออก็เข้าใจได้ เหมือนรุ่นนี้แบบตอบโจทย์นักเรียนแบบเรียนออนไลน์ work from home อะไรเงี้ยค่ะ ก็แอปพลิเคชันอื่นๆก็ สำหรับก็รู้สึกว่าลื่นไหลดีนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร เออในส่วนตัวคิดว่าถ้าเอามาดูหนังมาเล่นเกมน่าน่าจะน่าจะตอบโจทย์เนาะที่สำคัญที่ซื้อเลยก็คือราคาค่ะ ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถือว่าเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดเลยมั้งที่ปล่อยออกมาในช่วงตอนนี้นะคะ น่ะ เราก็เลยแบบ จัดมาเลยจุกๆนะจ๊ะ นี่ ใครสนใจไป ถอยกันได้นะคะ แต่ว่าต้องยอมรับนิดนึงว่าอาจจะหาเครื่องยากนะคะ ช่วงนี้ วันนี้ก็มาแค่นี้แหละค่ะ UNBOX ให้ดูเนาะเผื่อว่าใครสนใจหรืออยากรู้ว่า เป็นยังไงบ้าง เราก็ไม่สามารถให้รายละเอียดได้มากกว่านี้เพราะว่าเราแค่ซื้อมาแบบเออใช้งานของเราแต่ว่าเรื่องสเปคเรื่องไหนอาจจะต้องแบบไปหาดูอีกทีนึง แต่ว่าถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย